สวัสดีจ้ายายแก้วกลับมาแล้วเด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อยู่ข้างถนนนี่แหละพี่น้อง ห้าดอก เอาได้บ่ โอ้ย เพิ่นคือส่งเน่าแล้วเนาะฮะนี่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งกันเด้อว่าเอาได้บ่ ว้ายมีเจ้าของ มีเจ้าของด้วย เอาบ่ได้ก็เอาไว้นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเห็ดมันหลายอยู่แหม โอ้ยคือดอกหน่อยแท้ ดอกหน่อยแท้พี่น้องคือดอกหน่อยแท้ อืมเห็ดน้ำหมาก ดอกใหญ่คัก เห็ดคิงเห็ดคิง เห็ดคิง สองดอก เอาได้บ่ เอาได้บ่โอ้ย นอนนอนนอน เอาได้บ่เนาะพี่น้องเอ้ย นอน นี่แต่นอนพี่น้อง ยายแก้วบ่เอาเด้อจ้ะเด้อนอน นอนทั้งนั้นเลย เอาดอกนี้ดอกเดียว เก็บเห็ดมันปูจักหน่อยพี่น้องเอ๋ย สิเข้าหน้าหนาวแล้วเดี๋ยวสิบ่มีเห็ดกิน เอาไปแช่ช่องฟิตเอาไว้พี่น้อง เอาได้บ่นี่ อืมบ่มีหนอนเอาได้อยู่ ฝนตกไหมพี่น้อง ฝนตกมันแฉะมันชื้น ก็เลยบ่อยากจับเท่าใดว้าย เป็นเมือกเมือก เป็นเมือกเมือกนะจ๊ะ เก็บเห็ดมันปูจักหน่อยกัน เห็ดตะไคร้ เห็ดตะไคร้แน่ๆ อืมเห็ดผึ้งหวาน เฒ่าแล้วพี่น้องเฒ่าแล้ว เบิ่งบรรยากาศพี่น้อง ออกมาจากป่านี่มึงหัน บ่ค่อยมีเห็ดเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายแก้วสิไปเขาป่าหมาเฮาจักหน่อย ไปซองมือว่าเพิ่นออกบ่ ได้ยินเสียงบ่พี่น้อง ขนาดอยู่ไกลอยู่เด้อนี่เพิ่นได้กินเฮาแล้วเพิ่นได้เฮาเนาะพี่น้องเนาะ ป่าหมาเฮาจ้ะ เน่าเบิดแล้วพี่น้องเห็ดผึ้งหวาน ผึ้งหวานพี่น้อง ดอกนี้เอาอยู่ ดอกนี้เด้ โอ้ย เอาได้แล้วพี่น้อง เฒ่าแล้ว หืม ทากหลายคักพี่น้องเอ้ย ฝนตกละทากหลายแม่ วันนี้ข้อยเก็บเห็ดมันปูเด้อพี่น้อง เก็บไปแช่ช่องฟิตเอาไว้ หืม เจอแต่เห็ดมีทากพี่น้อง ยายแก้วบ่เอาเด้อจ้ะเด้ออุ้ยทากหลายคักเบิ่งเนี่ย ฝนตกทากกระจองเห็ดแม่ อันนี้เฒ่าหรือยัง โอ้ย อันนี้ยายแก้วก็บ่เอาดอกพี่น้อง เนี่ยเนี่ยเนี่ย ข้างป่าหมาเห่าเนี่ยพี่น้อง ให้เพิ่นเป็นเชื้ออยู่นี่เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดอีหยังเดี๋ยวนี้คือหลายแท้ เออ เห็ดที่กินบ่ได้หรือจังได แก้วบ่เคยกินจ้ะ เบิ่งเห็ดผึ้งหวานดอกพี่น้องเห็ดเติ้งเคิงอยู่ เอาบ่ได้คือเก่า ทาก มีแต่ทากกิน โอ้ย เอาไว้ทากมันกินซะ อันนี้ก็เหลือแต่ขา ฝนตกทากหลายคัก ข่อยก็สิเอาแต่เห็ดมันปูนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ได้หลายแล้ว เจอเห็ดผึ้งหวานมีแต่สภาพแบบนี้พี่น้องเบิ่ง เฮ้ยทาก มีแต่สภาพแน่นี่เอาบ่ได้เลยแหละพี่น้องเอ้ย เห็ดอีหยังนี่เนาะ เห็ดอีหยังพี่น้อง หลายหลาย เฮ้ย โว้ยสงสัยเห็ดผึ้งขาลายอยู่บนเต็มเลยเนี่ยมึงดอกคือเท่าๆแล้วล่ะ แม่นอีหลี เฒ่าที่หมดแล้ว เห็ดผึ้งขาลายสีน้ำตาล หมวกสีน้ำตาล เฒ่าแล้วเฒ่าแล้วเฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วแก่ชราหมดแล้ว อีกดอกหนึ่ง ขาลาย เท่า อันนี้ขาลายหมวกสมเอาได้บ่ เบิ่งก่อน เอาบ่เอาดีเนาะอันนี้เนาะ ขาลายหมวกสมพี่น้อง วิวิงามตัวตะละ เอ้ยหนึ่ง สองโอ้ยดอกนี้บ่สมประกอบแล้ว สาม โอ้ย ปาดดอกนี่แม่ ปาดคือใหญ่แท้ อุ้ยดอกใหญ่เด้พี่น้อง โอ้ยสิลมสิลม ดอกใหญ่ นี่แน่ นี่แน่ อุ้ยเอาได้อยู่ เอาไปให้พ่อใหญ่ คือเนาะพี่น้องเนาะสามดอกอุ้ยดอกนี่แม่ งามแท้ เอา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  เห็ดร่มพี่น้องหนึ่ง สอง สาม สี่ แต่ว่ายายแก้วบ่เก็บจ้ะ บรรยากาศในป่าเห็ดพี่น้อง มียายแก้วผู้เดียวที่เขามาในป่า ป่าบ่ค่อยไกลบ้านดอกพี่น้องย่างเอา จักรยานหน่อยค่อยพังไหมพี่น้องค่อยเลยต้องย่างเอา บ่ไกลจากบ้านดอกจ้า สมัมปีเห็ดพี่น้อง แซมกันเกิดหลายหลาย มีทุกเห็ดเลย บ่มีคนเขามาเก็บไหมอันนี้เด้ อันนี้เอาได้บ่ โอ้ย เจอเห็ดมื้อนี้ โอ้ย เอาบ่เอาพี่น้อง บ่เอาดีกว่า เอาเพิ่นไว้นี่ละ อันนี้ก็คือสิบ่รอดหรอก เว้ย บ่รอด เบิ่งเห็ดพี่น้อง เว้ย เอาเห็ดมันปูดีกว่า ตัดอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย ส่งคือเห็ดผึ่งหวานเท่าละนี่แม่นอีหลี เอาได้บ่น้อ เบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้ยหนอน เอาแต่ดอกมัน หนอนทั้งนั้น ปาดมองนี่พี่น้อง หมู่บ้านเฮ็ดร่มมึงเนี่ย ปื๊ดคือหลายแท้ มึงเนี่ยพี่น้อง ปื๊ด หมู่บ้านเฮ็ดร่ม พุ่นนะ พุ่น พูนข้างในอีก เต็มเลย เห็ดร่มเห็ดร่ม แต่ยายแก้วบ่เก็บเด้อจ้ะเด้อ คือหลายแท้ เห็ดร่มทั้งนั้นเลย หลายอีหลีอีหลอ ซ้ำมาปีเห็ดพี่น้องเอ้ยเต็มไปเบิดโลด มีคนมาอยู่แต่ละพี่น้องเบิ่ง เห็ดมันเฒ่าทีแม่ เจอแต่เห็ดเท่าเท่า เฒ่าคือยายแก้วบ่เด้อ อันนี้ก็เฒ่าบ่เอา เบิ่งอันนี้ก่อน อันนี้คือบ่ โอ้ยหนอน เอาแต่อันนี้โอ้ยดอกนี่แม่ บางเป็นผู้อื่นเพิ่นเอาอยู่ได้พี่น้องแต่ว่ายายแก้วบ่เอา มัน ส่งเหลืองล่ะสิหอดเฮือนก็เหลืองพอดีบ่เอา นี่นี่ นี่ เห็ดผึ้งคาราย ยายแก้วเอาเห็ดผึ้งคาราย เอาแค่นี้พอ อยู่ใกล้กันนี่แหละพี่น้องเนี่ยอยู่ใกล้ๆเห็ดผึ้งหวานเถานี่ล่ะ เห็ดอิหยังนี่ ปาด ว้าย เห็ดอัน อันนี้ เอาไปให้พ่อใหญ่ก่อนนะ ดอกงามดีพี่น้องเอ้ย เห็ดเกลือ เห็ดปิ้งเห็ดปิ้ง ขานอนแล้วพี่น้อง บ่เอา ขานอนแล้วจ้ะไม่เอาดีกว่า ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ที่เขามาเบิ่งคลิปยายแก้ว ยายแก้วบ่ได้เฮ็ดคลิปดนแล้วล่ะ ไปสัญจรอยู่จ้าเพิ่งกลับ นี่มื้อนี้ พอแล้วพี่น้อง พอแล้วพอแล้ว กลับบ้านแล้วได้แค่นี้ก็พอแล้วจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าพี่น้องเอ้ย